สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปในรายการ ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ นะ มาครับนะกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ มาครับ อืม นะกดแชร์ออกไปนะครับนะอย่าลืมครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้นครับ
ไม่มี
นะ
เอ๊ะสัญญาณก็เปิดแล้ว หน้าเฟซก็ยังไม่มีนะ
แปลก
แชร์แชร์ไหมยังหน้าเฟซอะ
มันช้าเนี่ยเนี่ยมาแล้วเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
ร้อยเก้าสิบเก้าแชร์ มาครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เร็วแซ่ มาครับกดแชร์ออกไป เร็วอืม เร็วสิคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ อ่ะมีมาหนึ่งคนนะ
แม่หญิงการะเกดสวัสดีค่ะ แชร์แล้ววิวบอส จะง้อคืนดีไหมคะ หรือจบจริงๆจริงขอบคุณค่ะ
คือมันเป็นสองคำถามซ้อนมานะเราไม่ตอบนะเอาแค่ข้อเดียวแต่เราเรื่องจบเราไม่ดูครับคุณต้องตั้งคำถามมาใหม่ครับ นะ
ก็นั่นแหละถ้าเกิดเราไม่ตอบอ้าวทำไมเอียงอ่ะ
อาจารย์โอช่วยนี่หน่อยดิ
ทำยังไงมาทำยัง มือไม่ถึงด้วยครับมือไม่ถึง
เอาถามใหม่เร็วซิ
ก็ในเมื่อเราไม่ไม่ดูว่าจบจริงๆก็เหลือคำถามเดียวไงครับ
เอาไปเลย
ว่าวิวบอสจะง้อคืนดีไหมคะ
สามวันนี้นะ
จะง้อคืนดีไหมคะคืนดีค่ะ
ต้องได้คุยกันก่อนนะโดยอาจารย์โอ
คืนดีค่ะ
เอ้า พิมพ์ กดแชร์ออกไปครับ
จะแชร์ไปไหน
กดแชร์เข้าตามกลุ่ม แชร์ผิดไปหนึ่ง กดแชร์เข้าไปแซ่
กลุ่ม แชทมีด้วยเหรอ
ว่าเรามีองค์เทพ
เนี่ยมันมันมีกลุ่มอื่นนอกจากนี้อีกเหรอ
กดแชร์ออกไป เร็วอืม
กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ค่ะเพียงแชร์เดียวก็หรูแล้วนะอ่ะขอให้มีมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นนะคะ กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
ชื่อเล่นคำถาม
กดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
แล้วชื่อเล่นคำถาม
ดูคำว่าสดนะคะมีคำว่าสดสีแดงแสดงว่ารายการสดอยู่ถามได้ในรายการสดเท่านั้นนะคะ ถ้าไม่มีคำว่าสดสีแดงแสดงว่ารายการจบไปแล้วเป็นเทปย้อนหลังนะคะไม่สามารถถามอะไรได้แล้วนะคะ ข้างหน้านี้ดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปนะคะการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาครอบคลุมระยะเวลาสามวันค่ะเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายในสามวันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียงสามวันเท่านั้นนะคะ ถ้าสนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทมาได้มีค่าครูนะคะสำหรับไพ่ยิปซีอย่างละเอียด ไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพค่ะส่วนไพ่เทพพลังจิตกับตรวจองค์ตรวจเทพเนี่ยดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้นนะคะไม่รับดูข้างหน้านี้นะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ
นะเข้ามากันได้นะครับนะ
เจนเดือนนี้จะมีแฟนไหมคะบอกโยโย่ก็ดูสามวันนะคะ
ดูแค่สามวัน ถ้ามีก็เด็กกว่าไพ่มันว่างั้นนะสามวันนี้นะดูแค่สามวันนะครับ ไพ่เป็นเด็กกว่านะครับนะอืม
แชร์แล้วค่ะอ่ะ
อืม นะถ้าถ้ามีก็จะอายุน้อยกว่า นะแล้วก็ใครที่ต้องการดูดวงแบบเป็นส่วนตัวก็ไปติดต่อได้หลังไมค์เหมือนเดิมนะ
ดูดวงส่วนตัวมีค่าครูทักแชทมาได้ถ้าสนใจนะคะ ถามอย่างละเอียดถามไม่อั้นนะคะไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพค่ะ ข้างหน้านี้ไม่รับดูพลังจิตกับตรวจองค์ตรวจเทพนะคะดูแต่ไพ่ยิปซีเท่านั้นนะคะเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาค่ะ
เอาละ นะใครต้องการดูแบบเป็นการส่วนตัวก็มาได้ตามนี้ครับนะที่ Facebook ครับโอ้ สิริกรอภิรัตน์โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า ตามนี้นะครับนะใครต้องการดูแบบส่วนตัวนะตามนี้ครับและผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปนะเมตราเบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ครับนะ
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตและตรวจองค์ตรวจเทพค่ะ
นะตามนี้ครับ
นะคะรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับนะ เอ่ออยากจะบอกไว้อย่างหนึ่งนะว่า ไอการที่จะดูดวงแบบส่วนตัวบางคนน่ะ โทรเข้ามานะจะถามเราอย่างเดียวผมบอกเลยนะว่าผมทำอาชีพดูดวงเพราะฉะนั้นนะควรนัดเป็นเวลามานะ มีมาถามถามนู่นถามนี่ถามนั่นนะ ผมอยู่วงการนี้มาก็นานแล้วนะไอ้พวกหลอกถามว่ามัน ถามไปก็ไร้ประโยชน์นะบางทีผมอยากจะบอกไว้อย่างหนึ่งถ้าคุณอยากรู้อะไรจริงๆอ่ะคุณยอมเสียค่าครูดูน่ะมันไม่เสียหายหรอกนะงานน่ะงานงานใหญ่ๆอย่างที่ดินอะไรอย่างเงี้ยนะอย่าลงทุนโอ้โหหุ้นหุ้นเนี่ย นะหรือลงทุนอาคารผมบอกเลยนะ ใครเล่นหุ้นน่ะเตรียมตัวได้เลยกระดานร่วงกระจายเลยนะนั่งดูมาหลายวันแล้ว หุ้นร่วงหมดเลยทั้งแถบเลย คนคนเล่นหุ้นมีโอกาสหมดตัวสูงนะแต่ถ้าคนแบบว่าไปลงทุนเกี่ยวกับพวกอาหารการอาหารการผลิตอะไรเงี้ยมีโอกาสที่จะมีเงินมีทองมากขึ้น เพราะว่าการอาหารเนี่ยตอนนี้รุ่งโรจน์ช่วงชัชวาลทางแจ่มใสปีหน้ายังไงก็เรื่องอาหารก็แจ่มใสนะดูอาการแล้วนะเพราะอะไรเพราะว่ามันเหมือนกับว่าชาวโลกต้องกินต้องใช้นะ เวลาเราจะดูดวงเนี่ยบางคนบอกว่าจะให้ดูแบบวันเดือนปีอย่างเงี้ยเขาบางคนบอกว่าหนูจะซื้อรถสีอะไรอย่างเงี้ยผมก็ต้องถามว่าคุณมีคุณ
เกิดวันอะไร
เอ่อเกิดวันอะไรแล้วก็ชื่อมีอะไรมั่งนะแล้วเราถึงมานั่งดูให้นะ อืมบางทีเนี่ยไอ้คำถามแต่ละคำถามเนี่ยอย่างคำถามทำไมเราถึงไม่ไม่ตอบเรื่องคำถามเกี่ยวกับ ว่าเออจะเลิกขาดไหมเพราะว่าเราไม่ได้มีหน้าที่ตอบถึงขั้นนั้นเราตอบแค่เพียงดีหรือไม่ดีนะปัจจุบันนะเท่านั้นใช่ไหม
ไพ่ยิปซีเขาเสี่ยงกันช่วงสั้นๆนะคะ
อืม
เสี่ยงดวงช่วงสั้นๆไม่ดูทั้งชีวิตหรืออะไรอย่างนั้นนะคะ
อืม อืมอืม
ถ้าอยากจะดูทั้งชีวิตหรือว่าอะไรเงี้ย แนะนำไปดูโหราศาสตร์ไทยหรือเลขเจ็ดตัวจะเหมาะกว่า
โหราศาสตร์ไทยนี่อืม
เพราะว่าเพราะชีวิตเนี่ยก็คือวันเดือนปีเกิดเลยไปทางนั้นเลย แต่ถ้าอยากเสี่ยงทายก็คือเป็นไพ่ยิปซีนะคะ
อืม อืมก็เล่าให้ฟังเฉยๆว่าประสบการณ์ในการที่แบบดูดวงแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันนะ แต่สำหรับวิชาโหราศาสตร์ไทยเนี่ยมีคนมาเล่าให้ผมฟังว่าแม่นมากๆถ้าคนแบบว่าเก่งจริงๆนะ
โอเรียนมาแล้วแม่นมากจริง
แม่นมาก
แต่โอก็ยังไม่ถนัดซะทีเดียวเพราะว่ามันยากมากๆยาก
ไม่หรอก ไม่หรอกแต่ละคนแต่ละคนน่ะแต่ละคนน่ะ
มากๆ
ได้มาไม่เหมือนกัน ได้มาไม่เหมือนกันเก่งไม่เหมือนกัน เพราะอะไรสมบัติเก่าเขาเรียกสมบัติเก่าหรือการการ ใช้
อาจารย์โอเคยเป็นครูสอนไพ่อ่ะ
อืมนะเพราะฉะนั้นผมบอกเลยนะว่าไม่ว่าโหราศาสตร์อะไรมีค่าเสมอกันนะครับถ้าแม่นจริงนะฝึกฝนมาจริงนะเอาละครับนะดูที่คำว่าสดนะครับถ้ามีคำว่าสดยังถามได้นะครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับ
คุณหนิงแชร์แล้ววันนี้จะได้เงินจากลูกหนี้ชื่ออ้อมกิจไหมคะ
ผมดูให้แค่ว่ามีโอกาสได้เงินไหมนะว่าตรงๆนะ
ได้เงินจากลูกหนี้
ต้องไปตามครับพูดตรงๆต้องไปตามทวงครับเพราะไพ่เหรียญมันไม่ได้ขึ้น นะพูดตรงๆครับนะ
แอนสามสิบสองสามสิบสามพี่ต้อง plus ครับ คิดถึงหนูบ้างไหมคะในความรู้สึกของเขา มีหนูอยู่ไหมคะ
ที่ต้องพลัสครับอ่ามา ไพ่บอกว่า ในความรู้สึกมันยากลำบากจะมาจะมาคิดถึงเราอะนะมันมันยากเย็นแสนเข็ญบอกไม่ถูกแต่เขาก็ยังระลึกนึกถึงนะขนาดมันรู้ว่ามันยากเย็นแสนเข็ญที่จะนึกถึงว่าตรงนะจริงไหม แต่ก็ยังนึกถึงนะแต่มันยากเย็นแสนเข็ญ
คิดถึงในความรู้สึกของเขาคิดถึงเขาเขาคิดว่าคุณเขาว่ามีคู่แข่งเยอะ
อ่า
เขาคิดว่าสำหรับคุณน่ะดูแล้วน่าจะมีคนมาชอบเยอะ
อืม
เขาเขาคงเขาคงลำบากอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม
หรือสลับกัน
เออนะ
หรือสลับคนกันก็ได้
นะ
อาจจะเป็นคุณหรืออาจจะเป็นเขา อาดรีมไม่แชร์นะคะ อ่ะคนน้ำสามสิบเอ็ดน้ำสามสิบเอ็ดพี่แอด เขารักเราไหมคะ
ดูแค่ว่าพี่เขารู้สึกยังไงกับเรานะไพ่มันเดทอ่ะเขายังไม่ได้รู้สึกอะไรกับเราเลย เอาพูดตรง
คุณเชษฐ์ละแชร์แล้วครับจะได้กลับไปโรงเรียนเดิมไหมครับ อ่าน่าจะเป็นเด็กอยู่นะคะ
ๆอ่าเดี๋ยวดูให้ยังไม่ได้กลับไปไหนทั้งนั้นครับเอาพูดตามหน้าไพ่นะครับนะ
ติดอยู่ที่เดิม
อืม
แชร์แล้วค่ะ Dream Dream อ่ามีแชร์แล้วนะคะ
อืม
Dream กิจการค้าขายจะดีขึ้นไหมคะอาหารทะเล แล้วก็ถามมาอีกว่าการเงินจะดีขึ้นไหมคะ
โอ้
แล้วคุณอยากจะรู้เรื่องอะไรกันแน่
มันเป็นสองคำถามเราตอบแค่ใบเดียวนะเพราะฉะนั้น
ถามตอบเอาใหม่ค่ะถามข้อเดียวนะ
ไปตั้งคำถามใหม่ครับนะ
ถามข้อเดียวนะคะเอาข้อเดียวจริงๆค่ะ
อืม
อาจารย์บอกแล้วถามคนละหนึ่งข้อนะคะ เดี๋ยวซ้อนคำถามมาแบบนี้นะคะ
อืม
เพราะตอบด้วยไพ่ใบเดียวจริงๆนะคะ อ่าบางทีด้วยความที่เขาเป็นนักดูกันนักดูดวงเขาเขาไม่ใช่หมอดู
อืม
เขาก็เลยแบบ
ตั้งคำถามไว้เยอะๆก่อนดูมันยอกย้อนไง
อืม
ผมดูแค่คำถามเดียวครับนะ กดแชร์ออกไปเซ่ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
ดรีมบังหมดเลย
เอามา มาแล้วสิบห้านาทีแล้ว
ดรีมกิจการค้าขายจะดีขึ้นไหมคะอาหารทะเล
แต่ว่าตามหน้าไพ่นะครับแล้วยังไม่ค่อยดีครับ
ยากมากเครียดมากเลยเนี่ยอ๋อ
ตอนนี้เศรษฐกิจตกนะครับเงินเฟ้อนะ เอาละก็หมดเวลาลงแล้วเดี๋ยวจะไปในคลิปต่อไปครับที่รายการ สหวิทยาโหราซึ่งมีท่านอาจารย์โอมาเป็น
ขอเข้าห้องน้ำก่อน
ประธานเหมือนเดิมนะเออ